สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ Yulgang นะครับผมการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ 14 มกราคม 2564 ในวันนี้นะครับผมก็ เรามาดูกันว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับผม นะครับอันแรกเลยนะครับผมอันที่หนึ่งเลยจำหน่ายกล่องสมบัติปัตตภีนะครับถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ มาดูกัน นะครับ ว่ากล่องนี้มันจะมีอะไรนะครับผมกล่อง สมบัติปัตตภีนะครับผมลุ้นไอเทมมากมาย ว้าว หมาทองกับหมาเงินว่ะ นะครับหมาทองหมาเงินนะครับผม ลูกหมาป่างูเต่านะครับผมอุ้ย เสริมแกร่งนะครับ100ด้วยนะครับเสริมแกร่งด้วย เสริมแกร่งทั้งอาวุธทั้งชุดนะครับยันจีก็มาครับ สร้อยความดี110ฮะ เซตดี80ก็มาฮะ เซตดี120 110ก็มาไม่ใช่120 110นะครับผม นะครับไร้มนทิน10วัน1วันนะครับ ตุ๊กตาจงเหลียวฮะ ตัวประดับนะครับผมตัวอัญมณีนะครับผมสุ่มนะครับผม แหวนสร้อยหูเลยนะครับผม ยัน25เปอร์ยัน20เปอร์ยัน15เปอร์นะครับผมแล้วก็บรรดาหินต่างๆโหไม่รู้ใส่มาทำไม นะครับผมโอสถแห่งสวรรค์1วันนะครับ แบบจีแบบธรรมดานะครับคุมจิต150เปอร์1วันนะครับยาเม็ดสายรุ้งนะครับยาประกายสาย เดี๋ยวนะ ยาประกายรุ้งนะครับผม แล้วก็ โอสถนะครับเทพโอสถนะแมวกวักแล้วก็ท้อสวรรค์นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวราคากล่องอยู่ที่99ท้องตลาดนะอยู่ประมาณ 70-80 ราคาพ่อค้าแม่ค้านะครับผม ต่อมา Happy New Year อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ครับเขาบอกว่าเป็นแบบนั้น นะครับเราต้องมาดูหน่อยนะครับผมกิจกรรมใหม่ ล่าไอเทมฟรีทุกวันนะครับผม สุขสันต์วันปีใหม่ครับรับ quest ที่ พ่อค้าลึกลับนะครับผมทำได้วันละครั้งนะครับหาไอเทม10ชิ้นนะครับ คุยแล้วจะได้อะไรมาดูครับไร้มนทินครับ นะครับไอเทมอัตราการ random 1 2 3 4 5 6 7โอ้7ชิ้นนะครับ7ชิ้น เป็นไอเทมที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับทั้งหมดเหรอไม่ยกเว้นแหวนพ้นครับ นะยกเว้นแหวนพ้นนะครับผม จุดเด็ดคือยาไร้มนทินนะฮะจุดเด็ดยาไร้มนทินเลย คือผมยังไม่ทำ quest สักตัว คือ patch นี้ผมไม่มีความกระตือรือร้นอยากทำเลยคือ patch ที่แล้วก็เหมือนกัน Happy New นะครับอันนี้คือภารกิจเก่าฮะ Happy New Year ภารกิจเก่าเดี๋ยวเรามาดูกันทบทวนกันหน่อยภารกิจเก่า นะ buff ซอนอูทั้งผู้เล่นกดยันโยและไม่กดยันโยนะครับผม เพิ่ม EXP นะครับ Daily Quest นะครับผม quest 500 ชิ้นนะครับบวก รับค่าพิชิตฟรี 100,000 นะครับผม ที่ผู้เฒ่าสายฟ้านะครับผมผู้ดูแลสายฟ้า แล้วก็ต้อนรับปีฉลูนะครับผมที่โซยังและงัวสีชมพู item รวม300 ชิ้นนะครับผมรอบแรก100รอบ2 200นะครับผมสุ่ม item เป็นไลท์มอนทินแล้วก็ ลูกแก้วฝึกฝนแบบ50ล้านนะไว้ปั๊มสิทธิ์กันแบบรัวๆนะครับผมนะ ก็แค่น่าจะมีแค่2ชิ้นนี้นะผมสำหรับ quest งัวที่น่าโดนใจอย่างน้อย random ก็น้อยกว่าไอ้7ชิ้น นี้อัตราการ random คืออยู่ที่5ชิ้นเนี่ย ว่าจะได้อะไร แล้วก็ quest ช่วยเหลือที่ประมุขนะครับผม อันนี้นะครับผมสายน้ำแห่งชีวิตนะครับผมก็100ชิ้นนะครับผม buff 6ชั่วโมงนะครับผมแต่ผมผิดหวังมากเลยรับ buff ตอนไหนนับเวลาไปเลยแม้แต่คุณออกจากเกมเวลาก็ยังเดินนะครับผม ทำให้ผมต้องทำหลายรอบนะครับผมซึ่งผมไม่อยากทำแล้วเบื่อนะครับผมจบ นะครับต่อมากิจกรรมสร้างตัวละครใหม่นะครับรับ item ฟรีนะครับผมเป็น คุมจิตชั้นเลิศ24ชั่วโมงและปีศาจนะครับผมเลเวลต่ำกว่า59ครับ แล้วก็ ยาครับผมยาล้านหรือเปล่ายาล้านหรือยาแสนไม่รู้เหมือนกันนะผม แล้วก็โสมนะครับโสม800,000หรือเปล่า นะครับผม ก็ประมาณนั้น ต่อมามีอะไรต่อนะครับ buff party นะครับผมวันที่7มกราคมถึง20มกราคมนะเวลายังเหลืออยู่นะวันนี้วันที่14นะครับผมนะ special item นะครับผม item shop นะครับผมชุดคลุมนะเป็นแบบธรรมดาแบบ G แบบ YG นะมี buff ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ต่อมานะ single code สัปดาห์นี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะผม ก็ค่อยดูกันวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันนะผมการปรับปรุงแก้ไขนะเป็นการตั้งค่า การใช้งานท่าไม่ตายอัตโนมัติของกล่องวิญญาณมังกรนินนะครับผมนะ สำเร็จหรือล้มเหลวนะครับผมนะตัวละครจะยืนนิ่งอยู่สักพักใหญ่นะครับแล้วก็ยืนแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับผม ก็เอาเป็นว่าบั๊กอันที่7เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะแก้ได้ 100% หรือเปล่า นะครับผมเพราะว่า ต่อให้ไม่บั๊กนะครับผมแต่บั๊กตัวเลขให้จะลงใจเล่นก็มีนะครับผมก็ตีดอกประมาณ 3-4 หมื่นอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้ว damage ไม่ได้ขึ้นตามนั้นครับ นะ damage จริงไม่ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้แต่มันไม่มีผลอะไรกับเกมมากนักยกเว้นการที่แบบ ใช้ท่าไม่ตายได้หรือไม่ได้แล้วยืนนิ่งๆเนี่ยบางทีม่อนตบตายห่าครับผมนะ ก็โอเคสำหรับ patch ในการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในการแก้ไขนะครับในการอัปเดตนะครับผม สัปดาห์นี้นะครับผมนะก็ ถือว่าได้แบบอธิบายไว้ อย่างชัดเจนและน่าจะเคลียร์ไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องได้เวลานะครับผมลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับผม TheMr.Iseeyou ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ